ผมก็ทันได้เฮ็ดน้ำมักไว้หลายนะผมก็ค่อยอันนั้นไปให้มันนะ
อืมปลูกกล้วยครับนี่ครับดูกล้วยสวยๆครับ หลายสายพันธุ์ครับสิบสายพันธุ์เยี่ยมยอดนี่ครับกล้วยเพิ่นครับ กล้วย งามโอ้ต้นดำๆนี่แบบนี้ก็มีครับ โอ้ สุดยอดเลยครับเยี่ยมยอดไปชมครับ
ตัวนี้
โอ้ต้นกล้วยเรางามอยู่เลย
ครับ
อันนี้คือเป็นพ่อพันธุ์
ครับพ่อพันธุ์ครับพันธุ์
มีสายพันธุ์อย่างไรครับคนละเรื่องบ่
ตัวนี้มันมีสายพันธุ์กล้วยแหล่แล้วก็หอมปทุมตัวนี้หอมกาฬสินธุ์
เอา
ไอ้ตัวนี้หอมไอ้กล้วยเขียวครับ
ครับ
กล้วยเขียวกล้วยสุกเขียวเขานะ
อ๋อเออกล้วย
ครับตัวนี้ ครับ อันนี้กล้วยนาคหรอกครับตัวนี้
เออเออ
ต้นสุดท้ายนี่กล้วยนาค ครับอันนี้มันเป็นกล้วยอัน ไอ้หอมกาฬสินธุ์เนาะครับทุ่มนี่นี่
อ๋อครับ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 
เพราะว่าผมขุดนอมันไปเรื่อยๆมันหลดว่าง่ายว่ามันกับว่าไง
เออ
มันก็ต้องอาศัยเฟื่องอหยังห่มมันแน่กับขี้งัว
ครับ ครับ
อันนี้น้ำมักผมครับอยู่หัน
เออใส่น้ำหมักความเยี่ยมเยี่ยม
ผมมักทั้งไว้หันครับแล้วก็เอาไอ้ซุ่มไอ้อันนั้นใส่น้ำตาลแน่ น้ำตาลลงเอาเขาหนึ่งเฮานะครับ
ครับ
ที่มันเหลือน่ะ
เออเออเออ
มาใส่อันใส่ถังไว้
ครับ
แล้วก็เทลง
อ่า
แต่ว่าเฮาก็ต้องค้นซุมือมือละสิบสิบนาที
เยี่ยม อืม อืม
ก็ได้ครับพอผมมีเวลาเนี่ยครับ ย่างไก่แต่ว่าก็ค้นให้มันไปทางเดียวเด้อครับเด้อ
ครับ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 
ถ้าค้นขึ้นนี่จุลินทรีย์มันสิตาย
เออโอ้เออ
มันสิสลบคือคนหมุนนี่ละ
เป็นวิธีการ
ครับผมครับครับ
อยู่นี่มีจักสายพันธุ์ไอ้
ตัวนี้มันสิมีอยู่
ไอ้อัน
หนึ่งสอง สามสี่ ห้าหก
พุดาเออโอ
เจ็ดสายพันธุ์ครับเจ็ดสายพันธุ์อยู่นี่ ค้รับผม
ขันผู้ใด คิดอยากได้สายพันธุ์อื่นอีกวะ
มันก็จะได้อยู่ครับเดี๋ยวนี้ผมกำลังหากล้วยพะโล้เฮา
ตามความคิดเจ้าของ กล้วยพะโล
ครับกล้วยตีบผมได้แล้ว
กล้วยพะโล้บ่
ครับกล้วยพะโล้หน่วยบักใหญ่ๆนะครับ
กล้วยใหญ่บ่ เออเออเออ
ครับ
โอ้
แล้วก็ หมู่ก็ว่าเสียวมาให้อยู่
ครับ
จังนอหนึ่งเขาก็สิมาแลกเอานอกล้วยนี่ละ
ครับ ไออันตามตามความคิดเจ้าของการปลูกกล้วยนี่ให้มันงามนี่
ซุ่มนี่ละ
ขั้นตอนเริ่มต้นไอ้ปลูกจังได
ขั้นตอนเริ่มต้นนี่เนาะครับเนาะบอกว่าไงว่า
อ่า อืม
กล้วยนี่มันก็มักน้ำ
ครับ
ครับ
อ่า
กล้วยมันมักน้ำแล้วก็ หนาเทิงนี่ก็ต้องแห้ง
ครับ
ทั้งไตต้องซุ่ม
อ่า
กล้วยครับ
อ่าอ่า
ส่วนมากนะ
อ่า
แล้วมันสิว่าไงว่าหากมันสิยังลงไต
ครับ
หากมันยังลงไตมันสิบ่ค่อยอันนั้นปานใดหากมันสิอันนั้นเฮาก็ต้องถมไว้เทิงๆครับถมซุ่มนี่
ครับ ครับ
แล้วก็เอาจุลินทรีย์ตัวนั้นมาหด
เออ
หด
อ่า
หดว่าไงว่าเฮาสมน้ำ
ครับ
ครับสมน้ำจักไอ้ว่าไงจัก ขันขันกระแบะหน่อยเฮานะครับเอามาเทลงใส่สมกับน้ำเฮาก็มาหด
อ่าอ่า ครับ
หดให้มันใส่เงาใส่เงาก็ได้ครับ
อ่าอ่า
มันสิเกิดเสื้อล่าขึ้นมามันสิเป็นล่าล่าอันขี้ไอ้ขี้ดินนี่ครับนี่
เอออ่า
นี่ครับนี่มันสิเป็นของไอ้อันนั้นกินครับนี่มันสิขึ้นล่าอังสีนี่นี่ครับนี่
อืมอืมอืม
เพราะว่าตัวนี้มันเป็น จุลินทรีย์ที่ให้มันไอ้ต้นไม้มันสิกินนะครับมันสิย่อยสลายของมันเองซุ่มนี่
ครับครับ ครับ
มันสิย่อยสลายเลยเฮาก็ขี้งัวมาปลูกเครื่องไว้
เออ เออโอ
นะครับ มันก็สิงามมันก็สิดูดขึ้นเร็ว
้ ครับครับครับ
แต่ว่าเฮาก็อาศัยไอ้ตัว เคมีแน่นิดนึงเพราะตอนที่แรกๆไอ้อ้อยมันขึ้น
อ่า ออยขึ้นสิ
ครับ
อ่าวิธีการว่าอายุมันสมมติมันจะออกหน่วยจังซี่ไอ้อันโดนไปไหน
ครับ ตัวนี้มันสิอยู่ประมาณ ถ้าเกากล้วยมันสิแปดเดือนแต่ว่าตัวนี้มันก็แค่ไอ้ผมเอามาเริ่มต้นมันก็ใหญ่เนาะต้นมันเนาะ
บ่ แปดเดือนก็ได้ผลผลิต
ครับแต่ว่าตัวนี้มันสิอยู่ห้าเดือนผมเอามาซ้ำนี่ห้าเดือนตัวนั้นตั้งแต่น่ะสาม
อืม อืม
ตัวนี้ปลูกก้อนหมู
อ่า
ครับ
โอ้เอาเอาเบิ่งสายพันธุ์ให้ไอ้อันขออนุญาตเอาผมจะเห็นคนละคลิปได้อันเด้อ
ครับ ครับผม
เอาอันกล้วยไอ้อันที่ที่ปลูกอยู่อยู่นี่แปลงเป็นเป็นหมองพ่อพันธุ์มันนี่
ครับ
มีสายพันธุ์ที่หนึ่งคือสายพันธุ์ใด
ตัวนี้สายพันธุ์ของไอ้หอมกาฬสินธุ์ครับนี่
เอาเอาเอาทีละอัน ตัวนี้
ครับตัวนี้ตัวนี้ครับจุดเด่นมันเป็นแบบที่ว่ามันมันดอมันออกเร็ว
จุดเด่นมันเป็นยังไง อ่า
ครับหน่วยมันก็ใส่ถุงขายถุงละเศร้านี่ครับซุ่มนี่ครับ
บ่ โอ้มันจะต้นดำเนาะ
ครับ ครับผมมันสีต้นดำ
อ่าเอาเบิ่งต้นต่อไปนี่บ่หน่วยมันน่ะนี่บ่นี่บ่หน่วยมัน
ครับต้นต่อไปนี่ก็ ครับนี่หน่วยมันครับนี่
นี่
ก็เริ่มเริ่มมันนะว่าครับก็ค้ำไว้
โอ้
คือกันนี่ละมันต้นน้อยๆมันก็ออกมัน มองไงมันอยากให้เรากินมันก็ออกเร็วๆโลดเพราะรักษามันดูแลรักษามันก็ออกเร็ว
ครับครับ ครับ การให้น้ำไอ้อันเป็นไง
ให้น้ำนี่ว่าง่ายว่าก็หดทึ่งๆให้มันซูมลงใต้
ครับ
ครับลางเทื่อผมก็เป่งใส่ร่อง
โดนโดนบ่ให้เทื่อนึง
กะว่าง่ายว่ากับลางเทื่อกะ พอมันแดดแนวกะซูมือ
อืม
ลางเทื่อผม ลางเทื่อกะบาไว้
ครับ
ครับบาไป
โอ้ยกล้วยงาม
ตัวนี้หอมไอ้หอมเขียวครับนี่
หอมเขียว
ครับหอมเขียว
จุด
กำลังเอามาเพาะขึ้นมา
หอมเขียวนี่จุดเด่นของหอมเขียวนี่เป็นยังไงตามคิด
มัน จุดเด่นของหอมเขียวคนบ่ค่อยมักปลูกเขาบ่รู้จักว่ามันสุกตอนไหน ครับ
ว่า
ตัวนี้พัดขึ้นหางนี่มันแพง
เออหน่วยหน่วยไงบ่
พวกนี้เขาสิไหว ครับหน่วยใหญ่
เออ
ซุ่มนี่เขาสิไหว้พระไหว้เจ้า
อ๋อหัวเขียวที่หน่วยใหญ่น่ะอ๋อที่มันบ่
ครับหน่วยใหญ่ๆนะครับ ครับที่มันขึ้นหางที่เขา
บ่เหลืองจักเทื่อเขียวๆนะ
ครับบัวเหลืองจักเถื่อแต่ว่ามันก็เหลืองอยู่มันสิออกแบบสีออก้
โอ
เหลืองๆอยู่จักหน่อยมันสีเหลืองแบบนี้จังซี่นะครับมันสิบ่เขียวจังซี่นะครับ
เออเออเออแม่นแม่นได้ได้จักต้นนี่อยู่นี่
ตัวนี้ผม ได้อยู่สองต้นต้นนั้นมันบอกไงว่ามันอยากเป็นนอนก่อ
บ่
ครับผมก็เลยเอามันหักมันออก
คันคันคันมีโรคไอ้อันที่ได้ไหน
ตัดมันถิ่ม มันผันมีโรคนี่บอกไงว่าผมตัดถิ่มเลย
บ่
ผมบ่ไว้
บ่
ครับ
อันอินตายไพ่ไปเลยมีบ่
ตัดถิ่ม ตายตายไผ่ก็บ่บ่ค่อยมีครับนี่
ตัดทิบเลย ตัดทิบเลยคันมี
ครับ
แต่ว่าบ่ทันได้เจอมันบ่
ครับพ่อได้เจอแต่ว่าส่วนมากกล้วยปีนี้มันอยากเป็นโรค
ดีแล้วดีแล้ว อืม
ส่วนหลาย
อืม
ครับ
มันเกิดจากไงฮะ
มันเกิดจากไออากาศที่กันแล้วก็พ่นคู่มือนี่ครับเกิดอากาศนี่แหละ
อ๋อ อ่า อ่า
มันก็พวกเสื้อหลอกเสื้อล่ามันหลาย
ครับครับครับ
ครับเพราะว่าเขาใส่สารเคมีมันหลายคู่มือนี่ครับ
ครับ แล้วเพิ่นนี่เด้อซั่นนี่เพิ่นต้นนี่เด้อ
ตัวนี้เป็นกล้วยอัน อันนี้ หอมทองปทุมครับ
โอ
หอมทองปทุมซุ่ม้นี่
เป็นพ่อพันธุ์
ครับถึงพอพันไป
มันต้องมีพ่อพันธุ์เนาะเอาบัดเราจะไปปลูกต้นไม้เขาจะเอาประมาณทำใดไปปลูก
ครับ นี่กำลังงอกำลังออก มันก็ต้องให้ออกใบเลี้ยงมันซะก่อนครับมันสิเป็นซ้ำนี่ครับ
อ๋อออกมาอย่างใส่เบิ่ง
เนาะครับเนาะ
อ่า
นี่มันจะนอซ้ำนี่
อ่าอ่าอ่า
ครับ
โอ้มือจะมาชมสวนกล้วยเพิ่นครับเป็นพ่อพันธุ์
นี่ มันสิเป็นนอซ้ำนี่
ครับ
นี่นอซ้ำนี่โอเคครับนี่
เออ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 
ว่าไงเฮาอยากตัดก็ได้บ่ตัดก็ได้ว่าไงเฮาอยากตัดอันนี้มันเป็นกล้วยตะนี่ดำครับ
อ๋อ เออ เออ
ตะนี่ดำในต้น
ตามตามเห็นอันไออันอันเวลาเขาจะไปปลูกเขาตัดจดออกวะตัดยอดมันนี่
ครับ กาตัด ลังคนก็ตัดผมบ่ตัด
ไออันตัดบ่ เอาวากลงเลย
ครับปักลงเลยเพราะว่าเฮาขุดปั๊บเฮาก็ปลูกปุ๊บรดนะครับ
เออ เออเออ
ปลูกเร็วที่สุดดีที่สุดกล้วย
เห็นบ่
ครับอย่าจงไว้ด่วนเพราะว่าหากมันเสียนะ
ผม ผมอันซื้อกล้วยกล้วยด่างมาต้นละสองสามพัน <laughs> ผมเอามาตัดผมเอาปลูกลงดินง่ายหลายเทื่อ
ครับ
มันก็เลยเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวลงแล้วมัน
มันจะกลายพันธุ์นะครับตัดดู
มันจะตายบ่
มันมันมันบ่ตายหรอกครับแต่ว่าบอกไงว่ามันมัน มันอยาก
ส่วนที่ส่วนที่ยืดได้
เฮามันสิเป็นตัดต่อแทงนั่นกล้วยด่างผมน่ะกล้วยด่างเลือดนกน่ะ
เออเออ
ผมตัดออกเศร้าด่างเลยนะครับ
เออ
ผมก็งงคือกันว่ามันเป็นหยังจังเป็นหยังสั่นนะ
อันนี้สายพันธุ์เลยสิ
ตัวนี้ตัวนี้สายพันธุ์บักไอ สิบไอบักสิบสองสิบสามบีนะครับกล้วยหอมตัวนี้
อ๋อบ่
ครับ
กล้วยหอม
ครับบางทีสิโต๊ะขี้ดินเลย
โอ้กล้วยเพิ่นบ่งามจ้ะ
ตัวนี้
พูดอ่ะ
นี่ ผมก็กำลังขยายลงไปครับตัวนี้
เอ อเดี๋ยวสิ
ครับแต่ว่าคนท่านหูจักหลายตัวนี้ผมก็เลยบ่บอกคน
เดี๋ยว เดี๋ยวจะมาเอาน้ำอยู่
ครับบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
จะมาซื้อน้ำอยู่ดอก
ได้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 ครับ
อ่ะสมมติว่าอันไออันที่ขายสมมติว่าต้นต้นพันธุ์มันเนี่ยเขาที่ขายต้นหนึ่งเนี่ยเขาขายประมาณเท่าไหร่ราคาต่างกันบ่
ส่วนมากมันกับ
บ่ได้ขาย
มันบ่ได้ขายครับมันส่วนมากก็มีแต่พี่น้องมีแต่แจกครับ
มีแต่แจก พี่น้องแจก เดี๋ยวผมจะมาซื้อ
ส่วนมากก็ได้ครับ
<laughs> ผมจะบ่มีสวนดอก
<laughs>
เอาสายพันธุ์อื่นเนี่ย
เอาไว้จักต้นหนึ่งนี่อะ
โอ้เหลือกินเนาะ
ครับ
อืม ต้นอื่นเนี่ยอัน
ต้นอื่นนี่มันก็บอกไงว่ามันสิอยู่ข้างใต้
อ่ะบ่สายพันธุ์อยู่นี่ที่เขามีอยู่นี่
ผมมันข้างใต้ มันก็มีแค่นี้ครับต้นมันสิอยู่ข้างใต้เป็นมันสิเป็นกล้วยไอ้ซุ่มน้ำว่าซุ่มอันนั้นครับ
อ๋ออ่าอ่าอ่า เออเออเออ
น้ำว่าปทุมกล้วยอ่องบ้านเฮา
ครับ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 
อังสนะครับ แล้วก็กล้วยไอ้ พนม
อ่า
อ่า แล้วก็กล้วยไอ้พระเทพ
อืม
นะครับมันก็นับไปแล้วมันก็สิประมาณสิบกว่าสายพันธุ์นี่แหละที่อยู่นี่ครับ
จุดยอด แต่มักมักกินกล้วยวะนี่
แต่ว่าผม ผมมักกินกล้วยครับ ชอบแล้วก็มักการเจริญเติบโตของมันนะครับว่ามันเออมันใหญ่มันงามแล้วก็เป็นโฮมดีนะครับ
เออ เออมันไงเร็วเนาะ งามเออเยี่ยม
เรื่องของเรื่องมันนะ
สุดยอดสุดยอด
ครับผม
อันอันตัวตัวตัวนี้เป็นยังไงนี่ตัวมันออกหน่วยนี่ไปเบิ่งกันนี่นี่นี่ตัวมีหน่วยนี่
ตัวไหนครับ อันเดียวกันครับอันเดียวกันอันกับหอมกันละสินครับ
ฮะ อ๋อนี่หอกาฬสินธุ์นี่เป็นจังซี่
นี่ครับ ครับนี่ มันก็สิออกหรอกนี่
เออ
ต้นนี้ฮักทับมันนี่ ต้นที่ผมเอาลงไปข้างใต้น่ะ
เอ้า บ่
มันล่มดินมันหลวมเกินไปนะ
เออ เออ
เอาไงผมก็ขุดนอมันดู
เออ เออ
ขุดนอมันลงไปข้างใต้
เออ
ครับ
โอ้ยมันปลูกกล้วยเป็นพ่อพันธุ์อันยังมาพี่ เฮ้ยมาเบิ่งกล้วยมากล้วยนี่เอา
กล้วยหน่วย
ไออันอันเอาให้แนวคิดเรื่องการปลูกกล้วยเออตามความคิดไออันนี่
มัน ครับกล้วยนี่
ครับ
โอ้ง่ายว่าคนเฮามันกินซุมือ
เออ
ครับมักของหวานผู้เฒ่าเนาะครับเนาะ
แมน
ทั้งเทื่อเขาก็เอาไปวัด
ครับ
นะครับผู้เฒ่ากะถุงละเฮาก็ให้ใส่ถุงไปถุงละเศร้าเขาเจ้าก็ซื้อแล้ว
ครับ
ครับเรื่องเทื่อก็ได้
เออ
มันก็ มันก็ส่วนที่ได้ผลผลิตถ้าเราปลูกหลายมันก็เออโอเคครับผลผลิตมันก็สิออกมาได้หลายแต่ว่าช่วงนี้เขากำลังไอ้ว่าง่ายว่าแนวความคิดเห็นกล้วยนี่คนกินซุมือแล้วก็มันดัดแปลงไปได้หลายอย่าง
อ่า เออเออ
เฮ็ดกล้วยฉาบกล้วย
แล้ว
อันนั้นก็ได้กล้วยไอ้พวก
ครับครับ
กล้วยตากแห้งนั่นก็ได้ครับซุ่มนี่ครับ
ต้องมีใจรัก
ครับตรงนี้ใจรักครับซุ่มนี่ครับ
ในการปลูกกล้วย เพราะว่าอนาคตอีกประมาณปีหนึ่งส่วนไอ้อันนี่กล้วยนี่งามเลยแต่เบิ่งแล้วนี่
ครับ ครับหมู่ก็มาเบิ่งอยู่ว่าอีกปีหนึงนี่ถ้าเบิ่งเด้อเพราะว่าเขาก็ผ่าน
อืม
มันแบบที่ว่ามันเฮ็ดมาแล้วมันประสบความสำเร็จมาแล้ว
ครับ ครับครับครับสุดยอดเลยเป็นกำลังใจให้อ่านไอ้อ่านขอบคุณได้หลาย
นะครับ ครับผม ครับผมครับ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 ขอบคุณครับครับผม
สุดยอดสุดยอดนี่ครับ
ครับ
ครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับมาชมสายพันธุ์กล้วยแบบวิธีการปลูกแบบเบื้องต้น
ครับ
ง่ายๆเบสิกแบบสไตล์พี่อัน ก็เป็นแนวทางในการปลูกแล้วก็ใครที่สนใจหน่อพันธุ์ <laughs> เพิ่นมีหลายสายพันธุ์ได้สิบกว่าสายพันธุ์
ครับ
เพิ่นบอกว่ามาที่สวนก็มาชมใส่แมสมาด้วย <laughs> ป้องกันโควิดครับเป็นแนวทางครับในการปลูกกล้วยเพราะว่าพี่อันมีหลายสายพันธุ์มีกว่าสิบกว่าสายพันธุ์
<laughs>
ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่วันนี้มาชมกล้วยทุกหลายๆสายพันธุ์ครับเป็นแนวทางที่อยากใครอยากปลูกสุดยอด อย่าลืมกดติดตามครับสวัสดีครับ